รายงานผลการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาตาก เดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันที่ สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สาขาครุศาสตร์อุตสาหกรรมและเทคโนโลยี คณะวิศวกรรมศาสตร์ จัดโครงการแลกเปลี่ยนเรียนรู้การปฏิบัติประสบการณ์วิชาชีพครู ภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อนำประสบการณ์ความรู้ข้อคิดเห็นรวมถึงกระบวนการต่างๆที่นักศึกษาพบเจอ ระหว่างออกฝึกวิชาชีพครูภาคสนามมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เพื่อสร้างความเข้าใจในการปฏิบัติงาน และนำเสนองานวิจัยในชั้นเรียนที่นักศึกษาได้จัดทำขึ้นขณะออกฝึกประสบการณ์ วันที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กลุ่มวิชาสังคมศาสตร์และมนุษยศาสตร์ คณะบริหารธุรกิจและศิลปศาสตร์ จัดโครงการบูรณาการองค์ความรู้ และนิทรรศการเศรษฐกิจพอเพียง และภูมิปัญญาท้องถิ่น ภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถ่ายทอดผลงานนักศึกษา โดยประมวลผลความรู้ประกอบกับการประยุกต์ใช้ในกิจกรรมต่างๆ ภายในงานมีกิจกรรมการมอบรางวัลการแข่งขันทักษะทางวิชาการด้านศิลปศาสตร์ การประกวดชุดรีไซเคิลรายวิชากระบวนการคิดและการแก้ปัญหา นิทรรศการนวัตกรรมผลงานของนักศึกษารายวิชานวัตกรรมและเทคโนโลยี การแข่งขันส้มตำลีลา นิทรรศการเศรษฐกิจพอเพียงและภูมิปัญญาท้องถิ่น รายวิชาศาสตร์พระราชากับการพัฒนาที่ยั่งยืน วันที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาตาก ร่วมต้อนรับรองศาสตราจารย์วิเชษฐ์ ทิพย์ประเสริฐ รักษาราชการแทนอธิการบดี และคณะผู้บริหารมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา ในการลงพื้นที่เพื่อสื่อสารนโยบายการพัฒนามหาวิทยาลัย กำหนดทิศทางการบริหาร ขับเคลื่อนความต่อเนื่องสู่อนาคตการศึกษาและนวัตกรรมอย่างยั่งยืน โดยกำหนดนโยบายเร่งด่วนในการดำเนินงานด้วยการปรับปรุงหลักสูตรการศึกษาและจำนวนนักศึกษา การพัฒนางานวิจัย และการนำความรู้ไปใช้ประโยชน์ การบริหารจัดการโดยปรับตัวให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงของสังคมและเศรษฐกิจและเทคโนโลยี พร้อมกับการเสริมสร้างสมรรถนะของบุคลากรในทุกมิติ เพื่อให้สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ของมหาวิทยาลัย และร่วมเสนอแนะแนวคิดและปัญหาต่างๆ เพื่อสื่อสารทำความเข้าใจ และนำปัญหาไปปรับปรุงทิศทางการพัฒนามหาวิทยาลัยในอนาคตต่อไป มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาตาก จัดกิจกรรมปัจฉิมนิเทศนักศึกษา และมอบประกาศนียบัตรวิชาชีพประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยผู้บริหารพร้อมด้วยคณาจารย์ร่วมถ่ายภาพหมู่กับนักศึกษา การมอบประกาศนียบัตรแก่นักศึกษาที่สำเร็จการศึกษาในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ และระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง จากคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการเกษตร คณะบริหารธุรกิจและศิลปศาสตร์ และคณะวิศวกรรมศาสตร์ มอบประกาศนียบัตรแก่นักศึกษาหลักสูตรการตลาดและการตลาดดิจิทัลโครงการร่วมบริษัท ซี พี ออน จำกัดมหาชน มอบประกาศนียบัตรแก่ผู้นำนักศึกษา และการบรรยายการปรับตัวและเตรียมความพร้อมสู่ชีวิตการทำงาน วันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบแปด มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาตาก จัดโครงการปัจฉิมนิเทศนักศึกษา และรายงานผลหลังการปฏิบัติงานสหกิจศึกษา ภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีนักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง และระดับปริญญาตรีเข้าร่วมโครงการจำนวน สามร้อยเจ็ดสิบห้า คน จาก หนึ่งร้อยห้าสิบสาม สถานประกอบการ โดยนักศึกษาได้รายงานผลการปฏิบัติงานณสถานประกอบการ เพื่อนำข้อเสนอแนะจากอาจารย์ประจำหลักสูตรในการปรับปรุงและพัฒนาตนเอง และนำความรู้ที่ได้รับมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ระหว่างกัน รวมถึงถ่ายทอดแนวทางปัญหาและข้อเสนอแนะให้นักศึกษารุ่นต่อไป เพื่อเป็นประโยชน์ในการเตรียมความพร้อมสำหรับการประกอบอาชีพในอนาคต วันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาตาก จัดโครงการปฐมนิเทศนักศึกษาฝึกงานภาคฤดูร้อนประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีนักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง และระดับปริญญาตรี จากคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการเกษตร คณะบริหารธุรกิจและศิลปศาสตร์ คณะศิลปกรรมและสถาปัตยกรรมศาสตร์ และคณะวิศวกรรมศาสตร์เข้าร่วมกิจกรรม กิจกรรมมีการบรรยายการเตรียมความพร้อมก่อนฝึกงานกับสถานประกอบการ การปฏิบัติตน ปัญหาและวิธีแก้ไขปัญหาในระหว่างฝึกงาน พร้อมทั้งมอบหนังสือส่งตัวการออกฝึกงานให้แก่นักศึกษา วันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาตาก จัดกิจกรรมอบรมสัมมนาเชิงปฏิบัติการ ความรู้และทักษะที่จำเป็นสำหรับการปฏิบัติงานของผู้นำนักศึกษา มีกิจกรรมให้นักศึกษาได้เรียนรู้ ทำความเข้าใจและฝึกปฏิบัติการเขียนโครงการและแผนงานงบประมาณประจำปี การเบิกค่าใช้จ่ายในการดำเนินงาน การพิจารณาโครงการ รวมถึงการตรวจสอบการเงิน และรายงานผลการดำเนินงานให้สอดคล้องกับการพัฒนานักศึกษา เพื่อเป็นการสร้างเสริมภาวะความเป็นผู้นำให้แก่นักศึกษา อีกทั้งได้ร่วมกันเสนอแนวทางการทำกิจกรรมนักศึกษาอย่างมีส่วนร่วม วันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาตาก จัดโครงการอบรมการให้ความรู้เกี่ยวกับสิทธิประโยชน์กองทุนประกันสังคม และกองทุนเงินทดแทนแก่บุคลากร เพื่อให้บุคลากรได้ทราบสิทธิประโยชน์ที่จะได้รับกรณีต่างๆจากกองทุนประกันสังคม เช่นกรณีเจ็บป่วย ว่างงาน ทุพพลภาพ คลอดบุตร สงเคราะห์บุตร ชราภาพ รวมถึงสิทธิประโยชน์จากกองทุนเงินทดแทนกรณีประสบอันตรายเนื่องจากการทำงาน และวิธีการขอรับประโยชน์ทดแทนกองทุนประกันสังคมในระบบบริการผู้ประกันตน วันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาตาก ร่วมพิธีวันที่ระลึกพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวพระมหาเจษฎาราชเจ้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยนายชูชีพพงษ์ชัยผู้ว่าราชการจังหวัดตาก เป็นประธานในพิธีวางพานพุ่มถวายราชสักการะ และกล่าวอาศิรวาทราชสดุดี เนื่องในวันที่ระลึกพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวพระมหาเจษฎาราชเจ้า และร่วมกิจกรรมการมอบเกียรติบัตรให้แก่ข้าราชการพลเรือนดีเด่นจังหวัดตาก และข้าราชการพลเรือนระดับหน่วยงาน เนื่องในวันข้าราชการพลเรือนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด